กลับมาพบกับเอย่าค่ะ และก็นี่คือรายการซุ่มสอนค่ะ เป็นรายการที่จะเอาตัวอย่างประโยคจากในหนังสือ Cakap Melayu พูดมาเลแบบคนมาเลนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือสนทนาที่ดีที่สุด เอย่าบอกเลยว่ามันดีที่สุดเพราะว่ามันไม่มีหนังสือสนทนาเล่มไหนที่ใช้ประโยคสนทนาที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเปรียบเทียบในภาษาไทยเนาะเวลาคนเขาเรียนภาษาไทยอะค่ะในหนังสือก็จะสอนว่าวันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ซึ่งเวลาพูดจริงๆอะถามว่ามีใครพูดไหมสวัสดี วันนี้คุณเป็นยังไงบ้างมันดูแบบ เอ๊ะหุ่นยนต์เหรอเรียนหรือคือฟังปุ๊บรู้เลยว่าเอามาจากในหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเวลาคนเขาพูดจริงๆ ภาษาไทยก็แบบเออเว้ยเออวันนี้เป็นไงบ้างใช่ไหมเป็นไงบ้างเอ้ยเป็นไงบ้าง ภาษาไทย ซึ่งมันไม่มีใครใช้ วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง หนังสือเล่มนี้ก็เหมือนกันค่ะ หนังสือเล่มนี้จะไม่เหมือนหนังสือทั่วไป ก็คือเขาจะใช้เป็นภาษาพูดเลยนะคะ คือแบบพูดปุ๊บไม่โป๊ะอะว่าเอามาจากในหนังสือเลยนะคะ พูดฟังดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น โอเค งั้นเราไปเริ่มดูที่ประโยควันนี้กันเลยค่ะ นี่เป็น EP 2 นะคะเยก็ลุ้นกันว่าจะได้สอนประโยคอะไรนะคะ <laughs> ทุกคนจะได้เรียนประโยคอะไรนะ โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เอาอันนี้ โอเค อู้ฉันท้องผูกค่ะ ท้องผูกภาษามาเลเนี่ยพูดยังไงนะคะ Saya sembelit Saya sembelit นะคะ sembelit แปลว่าท้องผูกค่ะ ก็คือแบบถ่ายไม่ออกเนาะเออ Saya sembelit ก็คือ <laughs> ฉันท้องผูกนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ท้องผูกนะ แต่ว่าเออประโยคในนี้นะคะ Saya sembelit ก็คือฉันท้องผูกนั่นเองค่ะ
โอเค
ไม่อยากให้ทุกคนพลาดมันเป็นหนังสือที่ดีมากๆ คือหนังสือถามว่าหนังสือเล่มไหนมีสอนป้าแบบท้องผูกท้องเสียตาแฉะตลอดเวลาอย่างเงี้ย เมื่อยขาขาชา มือขยับไม่ได้ แขนยกไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะ ใครที่อยากพูดมาเลเก่งๆนะคะ เอ๊อยากจะเล่าเรื่องตอนที่เอย่าอยู่ที่มาเลมาเลย คือตอนที่เอย่าไปใหม่ๆเอ๊พูดมาเลไม่ได้เลยทุกคน คือมันแบบมันเหมือนกับเป็น feel แบบเด็กหลงหลงทางแล้วก็ พูดกับใครไม่รู้เรื่องเหมือนเป็นเด็กต่างดาวอ่ะทุกคนมันไม่มีใครฟังเรารู้เรื่องเราก็ฟังใครไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นถ้าเกิดว่าสมัยนั้นอ่ะมันมีหนังสือเล่มเนี้ย Cakap Melayu พูดมาเลแบบคนมาเลเอ๊คงซื้อมาอ่านแล้วว่าชีวิตตอนนั้นอะช่วงนั้นของเอ๊คงจะดีขึ้น คงจะแบบสบายมากยิ่งขึ้นคุยกับคนรู้เรื่องขึ้น แล้วมันคือแบบพอเราพูดภาษามาเลไม่ได้ใช่ไหมคะตอนที่เอ๊ไปคือเพื่อนเพื่อนเอ๊ก็คือพูดมาเลหมดเลยเหมือนกับเราไม่มีเพื่อนอะเราไม่มีพูดเพราะเราพูดกับเขาไม่รู้เรื่องอะทุกคนดังนั้นค่ะยังไม่อยากให้ทุกคนเจอปัญหาเดียวกับเอย่าคุยกับคนในครอบครัวไม่รู้เรื่อง คุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง ไปข้างนอกก็พูดไม่รู้เรื่อง ซื้อของไม่รู้เรื่อง ฟังคนอื่นไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้น จัดเลยค่ะเล่มนี้ถ้าเกิดว่าอยากให้ชีวิตของเราที่มาเลเซียมันง่ายขึ้น คุยกับคนมาเลเซียได้ดีมากยิ่งขึ้น ซื้อของได้เออดีมากยิ่งขึ้น คุยกับเขารู้เรื่องที่สำคัญคือฟังคนในครอบครัวรู้เรื่องเอแบบเน้นมากๆเลยฟังคนในครอบครัวรู้เรื่องคุยกับเพื่อนรู้เรื่องอะค่ะเพราะมันเป็นอะไรที่แบบสำคัญอะทุกคน คนในครอบครัวเราไม่รู้ได้ไงว่าเขาพูดถึงเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะโอเค ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาอีกมาให้เอหน่อยนะคะ เอจะได้รู้ว่าทุกคนชอบคลิปแบบนี้หน่อย จะได้ทำมาเยอะๆนะคะ โอเคค่ะ งั้น jumpa lagi semua. Terima kasih. Bye.